แกะกล่องเซรั่ม niacinamide จากร้านค้าชั้นนำ สิบหก ยี่ห้อ ไปดูกันเลยครับว่าแต่ละยี่ห้อมีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้าง แตกต่างกันมากน้อยเพียงใด ใครจะอยู่หรือใครจะไป
Niacinamide คืออะไร มันคือวิตามิน บี สาม นี่แหละ มันสามารถลดอาการอักเสบได้ ต้านสิวได้ ลดความมันของผิวหน้า ช่วยให้ผิวกระจ่างใสได้ด้วยนะ คอนเทนต์ของวันนี้ก็คือผมได้ซื้อ niacinamide ประมาณ ยี่สิบ แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆแกะทีละอย่างทีละอย่างนะฮะ เป็นเครื่องสำอางที่ผิดกฎหมายครับ ขายเถื่อนในประเทศไทยครับ ไม่มีอย.ไทยนั่นแหละครับ The Skin Collection ราคาร้อยกว่าบาท คุ้มมากเลยนะฮะ ยอมรับเลย Skin Collection ทำออกมาสวยมากครับ เยี่ยม สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองรีวิว niacinamide นะครับ niacinamide คืออะไร มันคือวิตามิน บี สาม นี่แหละ ในเชิงเชิงโรงงาน ในเชิงเครื่องสำอางจะเรียกว่า niacinamide มันสามารถลดอาการอักเสบได้ ต้านสิวได้ สามารถที่จะช่วยเรื่องความมันของผิวหน้า และใครที่เป็นสิวอ่ะ ก็ก็ชอบใช้กัน อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณต้องการให้หน้ากระจ่างใสหรือผิวตัวกระจ่างใสอยู่ในบอดี้โลชั่นอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสได้ด้วยนะลดรอยแดงได้ ลดอาการอักเสบได้ ควบคุมความมันได้ ให้ผิวชุ่มชื้น ทำให้ผิวกระจ่างใสด้วย เพราะฉะนั้น niacinamide มันเป็นสารที่ถูกใช้ในสกินแคร์ค่อนข้างเยอะในปัจจุบันนะครับ ไอ้ที่สำคัญ niacinamide มันไม่แพงนะ เราเป็นโรงงานเนาะ ฝั่งผมเป็นโรงงาน เวลาเราสั่ง niacinamide มันก็จะมีสองเกรด เกรดแรกก็คือเกรดที่เรียกว่าเกรดทั่วไปก็ได้ เกรดเครื่องสำอางทั่วไป กับเกรดเครื่องสำอางดีหน่อย ความต่างอยู่ที่สารก่อภูมิแพ้ว่ามีเยอะแค่ไหนทำไม niacinamide ถึงโรงงานถึงชอบใช้กัน อันดับแรกนะ ก็สรรพคุณมันเยอะ ลดสิวได้ด้วย ถ้าใช้สำหรับหน้าเนาะ ลดสิว ลดความมัน ลดอาการอักเสบได้ สอง ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสด้วย ในบอดี้โลชั่นหลังๆ ก็จะใส่ niacinamide ทำไมคนถึงไม่ค่อยใส่ alpha arbutin กัน ก็จะมีข้อกฎหมายของประเทศไทยด้วยนะ ถ้าคุณใส่ alpha arbutin เกิน สองเปอร์เซ็นต์ มันจะจดเป็นเครื่องสำอางไม่ได้ มันจะต้องจดเป็นอย่างอื่น คุณใส่ไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่มันก็ไม่กระทบต่อกฎหมายที่เป็นเครื่องสำอาง ณ วันนี้นะ หนึ่ง กรกฎาคม หกแปด นะฮะ บอกก่อนนะ เราก็ไม่รู้กฎหมายจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ทางกระทรวงนะครับ โดยทั่วไปเนาะเขาก็จะใส่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ niacinamide อาจจะผสมตัวอื่น แล้วแต่สูตรของแต่ละคนแล้วกัน แต่มาพูดถึงเฉพาะ niacinamide ตัวนี้แหละ ราคามันถูกพอราคามันถูกก็เลยสามารถใช้แบบ mass ได้ นำเข้าจากจีนกับอินเดียเนาะ จริงๆไม่ได้ต่างกันมากหรอก บางคนก็ชอบใช้จีน บางคนชอบใช้อินเดีย บ้านเราได้อานิสงส์ว่ามันใกล้กับจีนก็นำเข้าจากจีนเยอะหน่อย ซัพพลายเออร์จากจีนก็มา เพราะฉะนั้นเขาก็จะขาย niacinamide ราคาที่ถูกๆ ไอ้ตรงนี้คิดว่า จะเป็น win-win สำหรับผู้บริโภคด้วยนะ ผู้บริโภคได้ของถูกนี่ บ้านเราไม่สามารถผลิตได้นะ เพราะว่า เอ พี ไอ ในการผลิตพวกนี้มันต้องเป็นโรงงานอุตสาหกรรมทางเคมี แล้วถ้าคุณจะผลิตอ่ะมันมีพวก Green Environment ที่คุณต้องดู เช่น การปล่อยมลพิษต้นทุนที่ไม่เหมาะสมพวกนี้คุณซื้อมาดีกว่า เพราะว่าแนวคิดในการสร้างอะไรใหม่ๆ ก็คือคุณต้องได้ต้นทุนที่ถูกกว่าหรือมี advantage แต่ประเทศไทยมันไม่มี advantage ที่จะผลิต niacinamide เองหรอกนำเข้าดีกว่า แล้วก็มาเพิ่ม value added อย่างอื่นดีกว่าครับ หากใครสงสัยเนาะ niacinamide ราคาเท่าไหร่ ราคาก็ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท คุณก็ไปดู My Skin Receipt เนี่ย เห็นไหมเขาก็ขายที่ สองพันเก้าร้อย แต่จริงๆ ผมบอกเลย กิโลนึงนะ ถ้าคุณซื้ออ่ะจากน้ำเสียงเนี่ย เป็นบริษัทใหญ่ บริษัทสารเคมีใหญ่ระดับใหญ่แล้วกันอ่ะใหญ่แล้วกันเห็นไหมกิโลนึง สี่ร้อยสามสิบสาม บาท นี่จากบริษัทน้ำเสียงนะเนี่ย ทั่วไปขายประมาณราคานี้สามร้อย สามร้อย สี่ร้อย ประมาณราคานี้ เพราะฉะนั้นในการใช้คุณใช้ สิบเปอร์เซ็นต์คุณคำนวณเลย ถ้าคุณต้องใส่ niacinamide สิบเปอร์เซ็นต์ต้นทุนคุณอ่ะกิโลหนึ่งสามสิบ บาทแล้ว ถูกนะ ถูกกว่า alpha arbutin อีก alpha arbutin มันก็จะมีกิโลหนึ่งเป็นแสนก็มีเป็นหมื่นก็มีก็แล้วแต่ตัวกำลังจะบอกว่า niacinamide ของดีครับ ลดสิวได้ แล้วเป็น winning product ของหลาย ๆ บริษัทด้วยเนาะเห็นว่าตลาดมันมีพวก niacinamide เยอะมากปัจจุบันอะไม่เคยรีวิวของคนอื่นเลยเพราะว่าตั้งแต่เปิดโรงงานเครื่องสำอางแทบไม่ได้ซื้อของคนอื่น ใช้ของที่เหลือจากการผลิตของโรงงานแหละ คอนเทนต์ของวันนี้ก็คือผมได้ซื้อ niacinamide ประมาณ ยี่สิบ แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆ แกะทีละอย่างทีละอย่างนะฮะ จะไปทีละอย่างเนาะผมก็จะแกะของหมอพงษ์ดรพงษ์นะ ได้มาจาก Shopee ผมมั่นใจว่าคนทั่วประเทศเรารู้จักดรพงษ์ดรพงษ์เป็นแบรนด์ที่มียอดขายปีที่แล้ว สี่พัน ล้านบาท ก็เป็นหมอจริงๆนะ หมอพงษ์เป็นหมอจริงๆ แรกๆ ก็คือทำเครื่องมือแพทย์สำหรับ support คนที่ปวดหลังครับที่ต้องยกของเจอโควิด ก็เลยเริ่มทำแบรนด์ดรพงษ์ปัจจุบันใหญ่มากก็กี่ปีแล้วหกเจ็ดปีแล้ว ก็จะมีดรพงษ์เนาะ เอ็ม ซี วัน Whitening Drone Melasma Clear Serum แล้วก็จะมีดรพงษ์เจ็ดหนึ่งหนึ่ง Poreless Blurring Serum Poreless ก็เป็นพวกรูขุมขนเนี่ยคำว่า pore ก็คือรูขุมขน less ก็คือไม่มีไง blurring ก็คือทำให้มันรอยจางๆเนี่ยก็ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละที่มี niacinamide แล้วก็อีกอันนึงก็คือ หนึ่งหกแปด White Smile Fluoride Mouthwash ก็คือน้ำยาบ้วนปากแหละของดรพงษ์อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของดรพงษ์ Original Formula by Clinic ดรพงษ์เนาะก็เวลาคุณไปโลตัส ผมเพิ่งไปโลตัสมา แล้วก็ผมไปเห็นว่ามี shelf ของดรพงษ์สินค้าทั้ง shelf เลยยาวเลย เขียนเขียนว่าของดรพงษ์หมดเลย แล้วก็มีเครื่องหมายบวก เขียนว่าผลิตภัณฑ์นี้ใช้ในคลินิกดรพงษ์เท่านั้น คลินิกดรพงษ์อ่ะในทั่วประเทศอ่ะมีแค่สาขาเดียวครับ <laughs> อยู่กรุงเทพด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่ามันคือการตลาดแล้วกันนะฮะ ข้อความนี้เป็นการตลาดแต่มีเอฟเฟกต์สำหรับผู้บริโภคค่อนข้างดี อ่ะขออนุญาตแกะก่อนนะฮะ แกะแกะ อ่าโอเค ก็จะได้ สาม ชิ้นนะครับ ตัวแรกที่มานะครับ ก็จะเรียกว่า เจ็ดหนึ่งหนึ่ง Poreless Blurring Serum ไอ้เจ็ดหนึ่งหนึ่ง มันมีความหมายอะไรพิเศษไหม โชคลาภอะไรอย่างงี้ไหม เลขเทวดา เจ็ดหนึ่งหนึ่ง อ๋อ <laughs> ทำไมผมถึงตั้งแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่าก็หมอพงษ์อ่ะ แม้จะเป็นหมอก็มีความเชื่อด้านด้านนี้ด้านเลขศาสตร์เลขพอสมควร จะมีอันนึงก็คือ เอ็ม ซี วัน Drone อันนี้เป็น winning product ของดรพงษ์เลย ไอตัว เอ็ม ซี วัน Drone เนี่ย แล้วก็สุดท้ายก็คือมีตัวนี้ หนึ่งหกแปด Mouth Wash ก็เป็นน้ำยาบ้วนปากนะฮะ ก็เห็นไหมเป็นเลขมงคลทั้งนั้นนะ กลิ่นหอมนะฮะ เปิด แค่แกะถุงพลาสติกผมก็ได้กลิ่นมิ้นท์หอมๆจาก หนึ่งหกแปด ของดรพงษ์นะฮะ รอบนี้ผมรีวิวเฉพาะไอตัวที่เป็น niacinamide ซึ่งผมจะโฟกัสไปที่ Oil Control นะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัว เจ็ดหนึ่งหนึ่ง Poreless Serum นะทีนี้ไอตัวนี้เดี๋ยว เอ็ม ซี วัน Drone ที่เน้น Whitening อ่ะ ผม อาจจะรีวิวพร้อมกันก็ได้ แต่แต่ว่าตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่จุดประสงค์ของผมแหละครับเนาะ แต่ก็ไหนๆมาแล้วสั่งมาแล้วเสียตังค์มาแล้วก็แกะไปเลยแล้วกัน ขนาดนะครับอยู่ที่ สิบหก มิลลิลิตร ผลิตโดย Richie Natural Oil เป็นอีกโรงงานหนึ่งที่อยู่มานานและมีมาตรฐานด้วย อ่ะ อันนี้ก็เป็นขวดที่มานะครับ ขวดของดรพงษ์นะ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ก็จะเป็นขวด dropper สีชา อ่า อันนี้ก็คือ เอ็ม ซี วัน เป็น winning product ของดรพงษ์เอง winning product เลย ก็คือขายได้เป็นแสนชิ้นเลยไอ้ตัวเนี้ยก็คุณคูณเอา สามร้อยเก้าสิบ แสนชิ้นเท่าไหร่ สามสิบเก้า ล้านอะเฉพาะ product ตัวเดียวอะต่อมานะครับ ผมสั่งของจากร้านดรสมชาย Official Store นะครับ ผมสั่งอยู่ สองตัวเนาะเอ่อดรสมชาย Niacinamide Redefining Serum กับอีกอันนึงก็คือ Retinol Serum สิ่งที่มาเนาะ มันก็จะมา หนึ่ง ผมขอใบเสร็จไป ใบกำกับภาษี ก็เขาก็มาครบนะครับ ดรสมชายเยี่ยมเลยครับ เฮ้ย ของดรพงศ์ผมขอใบกำกับภาษีก็มันก็ยังไม่มานะ เดี๋ยวผมค่อยไปดิวแล้วกัน มันมาห่อแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวผมต้องแกะเนาะ แล้วก็มีวิธีการใช้ด้วย step หนึ่ง step สอง ก็มีกระดาษทั้งหมด สาม แผ่นนะครับ ว่าบอกวิธีการใช้ อ่ะ ก็จะมีห่อกระดาษของดรสมชายเหมือนเบอร์เกอร์เลยนะฮะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น ข้างในจะมี air bubble ใส่เข้าไป แล้วก็ข้างในจะเป็นเซรั่มสองอัน มีแถมให้ด้วยนะ เป็นดรสมชาย Acne Double Micellar แต่ของเขาก็เป็นเป็นขวดพลาสติกครับ ขวดพลาสติก เฮ้ย ไม่มีกล่องวะ ไม่มีกล่องนี่ เฮ้ย มันมาแบบนี้นะ ไม่มีกล่องนะ อ่ะ เอาใหม่นะ ดูกันก่อนอีกรอบนึงนะ มาแบบนี้ไม่มีกล่องครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก ผมไม่ได้ซีเรียสอะไร มี สองตัวนะ ผมสั่งไอตัว retinol ราคามัน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท niacinamide สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของดรสมชายเนาะ Made in Thailand นะครับ ยี่สิบ มิลลิลิตร ขวดเป็นขวดสูญญากาศอ่ะถ้าคุณดูนะขวดจะเป็นขวดสูญญากาศอ่ะฐานมันจะค่อยๆขึ้นเข้ามามันเป็นกดไงกดเข้าไปปุ๊บมันจะผลักอากาศออกพอผลักอากาศออกฐานค่อยๆขึ้นขึ้นแล้วก็น้ำทุกหยดมันก็เลยจะออกถือว่าการทำแพคเกจิ้งที่เยี่ยมครับของดรสมชายครับต่อเนาะก็จะมีของเลอสกินนะไอตัวนี้ผมไม่รู้จักแต่ผมเห็นยอดขายมันดีแล้วก็มีคอนเซ็ปต์ไม่เหมือนคนอื่นปกติคนคนอื่นที่จะมามันก็จะเป็น ready to use เขาผสมให้แล้วแต่ของเลอสกินที่ผมเห็นอะการใช้อะเขาใส่แบบ over เปอร์เซ็นต์แบบโคตรสูงอะซึ่งมันไม่ละลายน้ำอยู่แล้วอะ niacinamide มันละลายน้ำในระดับหนึ่งแต่ถ้าคนจะผสมอย่างอื่นอะมันไม่ละลายน้ำอะผมว่าหลายคนอะอาจจะรู้รู้มากกว่าผมอีกอะว่าพวกเลอสกินมันมาจากไหนอ่านไหมอ๋อมีของแถมด้วยขอบคุณครับอ่านก่อน mask อ๋อ pudding mask ของ Centella นะฮะ แล้วก็จะมีอันนี้จะมีเป็นเป็นไอก้านก้าน swab นะฮะสำหรับจุ่มเข้าไปในในขวดเนี่ยขวดของเลอสกินจุ่มเข้าไปแล้วก็คนๆน้ำมันไม่รู้อ่าให้มาดู นี่ก็ขวดของเลอสกินนะผมสั่งมาเป็นเซตเป็นเซตของมัน ก็จะมีราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วผมก็เลยสั่งมาแหละ มันก็มาเป็นคู่อะ แพ็คคู่เดี๋ยวผมลองแกะก่อนนะครับส่วนประกอบเนาะจะเขียนว่ามีเอทานอลก็คือแอลกอฮอล์มี water มี calamine calamine ด้วยมีซัลเฟอร์มีโพรพิลีนไกลคอลคือ solvent มี salicylic acid มี niacinamide มี zinc oxide bornyl allantoin หลักๆที่เขาชูเนาะที่เราดูวิดีโอเมื่อกี้นี้เขาก็จะชูเป็น salicylic ก็คือเป็นตัวกรดสำหรับผลัดเซลล์ผิวแต่ดีสำหรับลดสิวนะฮะ มี niacinamide มี ceramide มี mandelic acid ผู้ผลิตนะ Isler Skin Cosmetic Switzerland มันมีอะไรแปลกๆเนาะมันเขียนว่า Isler Skin Precision Acne Spot ข้างล่างเขียนว่า Made in พี อาร์ ซี พี อาร์ ซี คือ China ก็คือจีนแผ่นดินใหญ่นั่นแหละ เครื่องสำอางเขาจะไม่ค่อยไม่อยากเขียนว่า Made in China เพราะว่านั่นแหละเรื่องคุณภาพแหละ มันจะมาเป็นรูปแบบนี้เข้าไป ไม่มีฉลากไทยเลยนะฮะ ไม่มีฉลากไทยเลย Isler Skin ไม่มีฉลากไทยเลยนะครับ ไม่มีเลยนะหมุนหมุนหมุนเนี่ยเข้าไปหลักฐานเนี่ยไม่มีฉลากสคบไทย ไม่มีฉลากอะไรเลยที่เป็นประเทศไทย ไม่ได้หมายความว่าสินค้ามันผิดนะ แต่สินค้าหนีภาษีครับ ไม่ได้บอกว่าสินค้าไม่ดีนะครับ เคลียร์กันก่อนเนาะเขาใส่สารเคมีเข้มข้นมากเลย ไม่ยังเป็นผงอยู่เลย เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ผมว่ามันเป็นน้ำผสมกับผงเข้มข้น แล้วก็อาจจะมี preservative ที่เป็นพวกสารกันเสีย แล้วก็เราก็เขย่าเขย่าเนี่ยผมเดานะวิธีการใช้อะเข้าใจเลยอะใช้เสร็จปุ๊บก็ใช้ไอตัวไม้ cotton bud เนี่ยจุ่มๆเข้าไป แล้วก็ดึงๆออกมาแล้วก็ทาบนผิวอะเนาะราคาก็ไม่ได้แพงครับ แค่ไม่มีอย.ไทยนั่นแหละครับ ก็คือนำเข้าแบบผิดกฎหมายครับ กล่องที่สามที่ผมจะแกะนะครับ ก็จะมาจากมิซูมินะครับ อ่า แบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะมา แกะกล่องออกมาปุ๊บ ก็จะมี แบบนี้ สิ่งที่ผมสั่งก็คือ niacinamide สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมิซูมินะครับ ไม่มีใบเสร็จนะครับ ผมขอไปแล้วอะ เขาน่าจะส่งเป็น เป็นออนไลน์อะอ่ะก็จะมีเป็น brand book ของมิซูมิเนาะว่ามีกันแดดอะไรบ้าง เออ นี่ขวดมิซูมิเนาะ นี่ด้านหลัง พิสูจน์จากผู้ใช้จริง ผิวมองมองคล้ำ ดูกระจ่างใสขึ้นตั้งแต่สัปดาห์แรก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จุดด่างดำลด จุดด่างดำรอยดำสิวดูจางลง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่านี้เขียนไว้บนกล่องนะครับ สามสิบ มิลลิลิตร นะครับ เยอะกว่าดรพงษ์เกือบสองเท่า เอ๊ะดรพงษ์เท่าไหร่นะ ผลิตที่ไมลอดเนาะ ไมลอดโอ้ ไมลอดเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ ผลิตทั้งผลิตทั้งเครื่องสำอางผลิตทั้งยาฮะ เป็นบริษัทข้ามชาตินะครับ ไมลอดขวดดู feeling เป็นขวดแก้ว จับ feeling แล้วมันดีอ่ะ มันหนัก มันมีความหนักของดรสมชายเวลาจับแล้วมันดูเบาไงอาจจะ สิบห้ามิลลิลิตร ขวดพลาสติกด้วย แต่ว่าพอจับขวดแก้วมันดูหนัก มันมีความเป็นพรีเมียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ niacinamide นะครับ ถือว่าสูงอยู่ ผมก็อายุจะเลขสี่แล้ว เดี๋ยวเอาไปลองใช้ของมิซูมิ ตอนนี้เนาะ แกะมาสามชิ้น โดยความความ feeling ในการจับผมชอบของมิซูมิมากกว่านะฮะ มันเป็นขวดแก้วด้วยแหละ แต่หนัก สำหรับมุมมองของผู้ผลิตมันหนัก บริษัทที่สี่ ผมตั้งใจซื้อ จริงๆเป็นบริษัทที่ผมตั้งใจซื้อสุดๆเลย เพราะว่าราคาโคตรถูกเลย คือบริษัท The Skin Collection ก็เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ Skin Collection อ่ะ เป็นบริษัทที่ทำเวชสำอางราคาถูก ราคาในออนไลน์เนาะขายถูกมาก niacinamide เจ้าอื่นนะ ขายประมาณ สามร้อยเก้าสิบ มันดรพงษ์อ่ะ สิบหกมิลลิลิตร สามร้อยเก้าสิบ มิซูมิผมว่าประมาณสัก สี่ร้อยห้าร้อยมั้งผมจำไม่ได้ ของดรสมชายมันเล็กนิดเดียวอ่ะ ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ของ Skin Collection เนาะ พอผมแกะออกมาปุ๊บ เขาก็จะห่อ Air Bubble แบบนี้ เหมือนเดิมครับ ไม่มีใบเสร็จครับ น่าจะ e-tag แหละ แกะดูออกมา สองอันนี้เนาะ ผมสั่งมาที่จริงเขาเป็นเซต ตอนแรกจะสั่งแค่อันเดียว แต่ว่าเห็นว่ามีเป็นเซตก็ <laughs> โดนอีกแล้วครับ สั่งเป็นเซตอะได้ห้าอันอะ ห้าร้อยกว่าบาท ผมชอบสไตล์ของของ Skin Collection เพราะว่ามันชัดอะมันเป็นสีสีเลยครับ เห็นไหม สวยสวยสวย อ่ะสังเกตดูสีแดงอ่ะมันจะมีฉลากเขาเรียกว่าฉลากฉลากสคบตามกฎหมายประเทศไทยนะ เวลาคุณทำพวกผลิตเครื่องสำอางมันต้องมีเป็นภาษาไทยเนี่ยต้องเขียนปริมาณสุทธิ แล้วก็วิธีการเก็บรักษาพวกนี้อ่าเนี่ยฉลากสคบอ่าเนี่ยเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ขาวๆนี่แหละเรียกว่าฉลากสคบครับ โรงงานทุกทุกแห่งอ่ะ จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ เขาทราบเนี่ยว่ามันต้องมี สินค้าชิ้นนี้ผลิต สิบสาม เดือน ห้า เฮ้ย ปีที่แล้วเนี่ย ผมนึกว่าปีนี้ เอาใหม่ แหมเกือบชมไป niacinamide ตัวนี้เนาะก็จะเป็น niacinamide สิบเปอร์เซ็นต์ผสม เอ็น เอ จี แปดเปอร์เซ็นต์ในด้านการยา เอ็น เอ จี ก็คือ N-acetyl glucosamine ก็ถูกใช้เพื่อช่วยเรื่องเสมหะละลายเสมหะ ก็จะมีทั้งเป็นเม็ด มีทั้งเป็นเม็ดฟู แต่ด้านผิวมันมันสามารถช่วยเรื่องผิวขาวได้ เป็นตัวเสริมที่ดีมาก การจับกล่องดูดี มีการปั๊มนูน spot ยู วี สวยครับ มันเขียนว่า cosmeceutical product ก็คือเขียนว่าเวชสำอาง สามสิบมิลลิลิตร คุ้มมากเลยนะฮะ นี่แกะออกมาแล้วประมาณนี้นะ The Skin Collection ยอมรับเลย Skin Collection อ่ะทำออกมาสวยมากครับ ราคาร้อยกว่าบาท ยังไม่ได้ลองเนื้อนะฮะ เนื้อจะดูเหนืดๆหน่อย เป็นน้ำก็ไม่ได้มีเหนืดนิดหน่อย อ่ะ มีเหนืดนิดหน่อยไม่ใช่น้ำ มันก็จะมีสารขึ้นเนื้อ ผลิตโดย Vita Maker Company Bangkok ผมแกะแค่กล่องเดียวนะครับ ก็คือกล่องนี้นะฮะ อีก สามตัว เดี๋ยวผมเอาไปเก็บไว้โชว์แล้วกันเนาะ
Twenty-four hours later.
มาดูต่อเนาะ ก็จะมีอีกอันนึง เป็นตัวของ Polar Choice Security Tape เอ๊ะมันดูส่งออกนะไอ้เกรดนี้นะ Luxus Lux Asia ในกลุ่ม Niacinamide ไอ้แพงสุดก็จะเป็นของ Polar Choice มาจากอเมริกาเนาะ อ่ะ กล่องก็มาแบบนี้นะ ไม่มีใบเสร็จเหมือนเดิมเลย อ่ะ Polar Choice มา ผมสั่งจากชื่อร้าน Shopee นะ Polar Choice ก็อย่างที่บอกเนาะ ของปลอมมันเยอะ ผมก็เลยพยายามจะเลือกร้านที่ Official ของมันอะโอเค ดูจากลักษณะกล่องเนาะ มีอย.ไทย นี่เป็นฉลากสคบเนาะ กล่องทั้งหมดอ่ะมันเป็นกล่องของอเมริกา เพราะว่าตรงนี้มันจะเขียนว่า manufactured in ยู เอส เอ and Paula's Choice อ่าเนี่ยดูคร่าวๆเนาะ ข้างหน้า ข้างหน้าด้านข้างๆแวว มี ยู วี screen พอแกะข้างในก็จะเป็นกล่องแบบนี้ ราคานี้เผื่อใครสงสัยเนาะ ราคาประมาณ พันเก้าร้อย มั้ง พันแปดร้อย พันเก้าร้อย ขวดสวย เป็นขวดสกรีน ผมไม่เคยซื้อ Polar Choice นะ อย่างที่บอกอ่ะ ก็จะเขียนว่าวิตามิน บี สาม บวก B บี ห้า Niacinamide Booster เป็นแก้วนะ ตรงนี้เป็นแก้วเลย อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นแก้ว มีหัวจุกด้วยนะ แก้วมีหัวจุก ก็จะมีฝาข้างบนเพื่อกันรั่ว ก็ทำดีมากเลย dropper ธรรมดา เวลาคุณส่งอ่ะ โอกาสการรั่วมันค่อนข้างสูง จะดีแค่ไหนยังไงก็รั่ว เพราะตรงนี้เป็นจุกยางไงนะ เป็นจุกยางเวลาเกิดอากาศหรือว่าร้อนๆ หรือว่าโดนเขย่าแรงๆ จากขนส่งอ่ะ มันรั่วได้ ออกซิเดชันก็เกิด การปิดฝาแบบนี้ ฝาเกลียวที่เปิดปิดแบบนี้มัน ดีมาก พูดถึงคุณภาพ แต่ในฐานะผู้ผลิตแพง คุณต้องทำไอตัวฝาแบบนี้เผลอๆต้องสกรีนเป็นต้องประมาณ ห้าหมื่น ชิ้นนะ แล้วขวดก็จะเป็นไม่ติดสติกเกอร์ ขวดจะเป็นสกรีนเลย ขึ้นแบบตั้งแต่โรงงานแล้วก็สกรีน แล้วก็มี สอง สี จะมียิงล็อตอยู่ใต้ฝาเนี่ย แล้วจะมีหัวจุกอะไรแบบนี้อีกสีเนี่ยเห็นไหม rubber เป็นอันนี้ไม่ใช่ rubber พี วี ซี อ่ะ พี วี ซี ก็จะเป็นจะเป็นสีเขียวอีก เนื้อน้ำมันจะค่อนข้างเหลวเนาะไม่มีตัวขึ้นขึ้นเนื้อเลยอะในการสั่ง niacinamide ผมสั่งเป็นร้านร้านเอา มันก็จะมีพวก Konvy Beautrium EVEANDBOY เวลาไปสั่งของจากร้านค้าพวกนี้เขาก็จะมีโปรโมชั่นของเขามัน bundle ได้คุณรวมหลายยี่ห้อได้ แต่ว่าราคามันจะสู้ร้าน Official ไม่ได้ ผมเทียบนะ The Skin Collection เนี่ย ผมสั่ง The Skin Collection จาก Official Shop ของ The Skin Collection เนี่ยเนี่ยร้อยยี่สิบเก้า บาท Konvy กับ Beautrium EVEANDBOY อย่างเงี้ยก็ประมาณสักร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ ผมก็เลยสั่งแยก แต่ว่าพอผมจะสั่งประมาณ สิบ กว่ายี่ห้อ ปัญหาคือผมต้องไปกดทีละร้านทีละร้านมันเหนื่อย มันเสียเวลามาก ผมก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะ งั้นผมสั่ง Konvy ก็ได้นะผมก็สั่งจาก สองที่นะ EVEANDBOY เหมือน Konvy นะ เนี่ย Konvy โอเค ราคาก็อย่างที่ว่าแหละ มันมันแพงกว่านิดหน่อย ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่มัน save ประหยัดเวลาแล้วกัน และมีบางตัวที่มันหาร้านข้างนอกไม่ได้ด้วย น่าจะเป็นพวกแบรนด์เกาหลีอ่ะ ผมก็เลยต้องต้องมาสั่งเอง ของ Konvy จะให้ใบส่งของ ใบส่งของและใบกำกับภาษีแบบย่อ เอ๊ะแต่ผมก็ได้ขอใบกำกับภาษี เต็มรูปแบบแล้วนี่ มาแกะชิ้นต่อไปจะเป็น niacinamide ของ เอฟ ดับเบิลยู บี Face with Benefit เนาะ อันนี้ยี่ห้อนี้ผมไม่รู้จักครับ แต่ยอดขายเยอะอยู่ มันผลิตโดยบริษัท Revomate อ๋อ Revomate แต่จำหน่ายโดย Fumsana Group ดูเห็นไหมเอาเท่าที่ได้แล้วกัน อ่า โอเคเนาะครับ เนี่ยมันมาแพ็คคู่นะฮะ อีกอันนึงก็จะเป็นของอ๋อ Smooto Smooto นะ ผมเคยเห็นตัวนี้ในเซเว่นเราคงเคยเห็นเยอะนะ ในเซเว่นอีเลฟเว่นเยอะ เป็นซองนะ เป็นครีมมะเขือเทศเนี่ยที่เขาขายดีกันอะมีเขียนใน story มันตัวบรรยายเนาะ เขียนว่า สิบเปอร์เซ็นต์ niacinamide นะฮะ ไอที่ผมอยากได้คือตัวนี้ COSRX เนี่ย niacinamide สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีฉลากสคบถูกต้องเนาะ เวลาซื้อจากร้านค้า Official Konvy กับพวกนี้Watsons Boots ยังไงก็ต้องมี เพราะเขาตรวจ เพราะว่าถ้าร้านถูกอย.หรือว่าสคบตรวจนะ แล้วก็ไม่มีฉลากโดนปรับได้นะครับ ร้านค้าเจ็บ ส่วนประกอบนะครับ มี niacinamide สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็เป็น solvent เข้าไปนะฮะ ของเกาหลีเนาะ COSRX อันที่ สี่ นะครับ เป็นของ Merry นะฮะ ของ Merry Cosmetic จริงๆ ผมเคยได้ฟรีจากพี่พี่เจ้าของแกว่าเราโค้ชอาจารย์เร็วกันนะฮะ จริงๆ ผมเคยใช้มาแล้ว แต่ว่าใช้หมดแล้วด้วย Merry เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่ที่ทำออกมาดีการตลาดเก่งด้วย อันนึงคือ เจ เค เจ เค เอ็กซ์ Lab นะครับ อันเนี้ย niacinamide ผมว่าสูงสุดแล้วใส่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์มั้ง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ อ่านตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวท่านดูเองแล้วกัน มันระบุว่า niacinamide สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Gluco Bright สี่เปอร์เซ็นต์ Gluco Bright คือ เอ็น เอ จี ก็คือ N-acetyl glucosamine นั่นแหละครับ ที่เหลือคือการตลาดและเขาจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่เขา แล้วแต่ตัวเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอาง และแล้วแต่คนขายสารเคมี ฉลากสคบมี ราคาเต็ม แปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ราคาคอนวี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับ <laughs> ต้นทุนเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาบอกแล้วกันนะ เราโรงงานไงเราตีราคาได้ครับ แบรนด์สุดท้ายคือ Kiehl's Kiehl's ก็เป็นของอเมริกาเหมือนกัน อ่าเนี่ยของนิวยอร์ก มีฉลากสคบนะครับ เซรั่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ niacinamide สามสิบมิลลิลิตร ก็ขวดแก้ว จับแล้วหนักอยู่ กล่องมันจะเป็นกล่องแบบโบราณหน่อยกากๆหน่อย ไม่ได้ถูกใจสเปคชาววัยรุ่นอย่างเราอ่ะ มันเป็นเนื้อของหนังสือมาเหมือนกันเลยอ่ะ ก็อาจจะเป็นสไตล์เขาก็ได้ มันดูแบบมีอายุหน่อยอ่ะ เจ้าสุดท้ายที่ผมสั่งนะครับ อย่างที่บอกนะ ขี้เกียจสั่งหลายเจ้าแล้วก็เลยสั่ง Eve and Boy ไปเลย หลายอย่างเลย ผมสั่งอยู่ ห้า อย่างนะฮะ มีของ Skintific Glad to Glow The Ordinary Greenwich Round Lab เขาก็ห่อ Air Bubble มาอย่างดีเนาะ แกะออกมาปุ๊บห่อ Air Bubble แบบนี้เลย มีกระดาษชิ้นหนึ่งเดี๋ยวดูหน่อยสิ เขาให้ผมเป็นใบกำกับภาษีฮะ เนี่ยโอเคนะ ราคานี้คุณก็ดูกันเองแล้วกัน ผมคิดว่าทุกเจ้าอ่ะ เวลาสั่งออนไลน์การขอใบกำกับภาษีอ่ะมันมักง่ายจังเลย ไม่ค่อยยอมให้อ่ะด้วยนะ เรื่องมากบางเจ้าต้องรอเจ็ดวัน มันไม่โอเคเลยอ่ะ แกะแล้วนะครับ ผมสั่งอยู่ ห้า อย่างนะฮะ ก็อันแรกนะ จะเป็น Grevich ซึ่ง Grevich กับ เจ เค เอ็กซ์ Lab มันเป็นเจ้าเดียวกันนี่ มันเป็นของ ที เอ ที บริษัทที่ทำเครื่องสำอาง เป็นบริษัท marketing นั่นแหละ แล้วก็มาทำรุ่น สอง รุ่น สอง เขาก็มาทำเป็นบริษัทเครื่องสำอาง ใช่ ที เอ ที เจ้าของเดียวกัน เนี่ย เจ เค เอ็กซ์ Lab กับ Grevich Grevich ตอนแรกเขาตีตลาดตลาดข้างล่างอ่ะที่ราคาถูกหน่อย แต่ตอนหลังอ่ะเขา up ราคาแล้วผมว่าก็เลยต้อง up ราคา พอ up ราคาก็ก็ยังสู้ไอเดอ Skin Collection ไม่ได้ เพราะ Skin Collection ถูก เดี๋ยวนี้ Grevich เมื่อก่อนก็ถูกตีราคาอย่างเดียว ก็เป็น niacinamide สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ multi-peptide ด้วยเขียนไว้ ก็มีฉลากสคบนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายไทยนะฮะเขาเขียนสเปคบนกล่องด้วยนะ เฮ้ย <laughs> นี่เป็นลูกเล่นว่ะ ปกติไอ้พวกสเปคพวกนี้โรงงานมีอยู่แล้วแหละ แต่เขาแค่ทำมันออนไลน์ เดี๋ยวผมลองสแกนดู ผมสแกนแล้วนะครับ มันไปที่เว็บไซต์ grevich dot com เว็บไซต์หลักของ Grevich ก็คือ grevich dot com แค่นั้นเองนะฮะ มันไม่มีไม่มีอะไรมากกว่านั้นอันนี้เห็นไหม เขาก็จะบอกสเปค ถ้าเป็นบริษัทต่างประเทศนะ บริษัทอาหารเสริมต่างประเทศอย่างเงี้ย สแกนปุ๊บจะไปหน้าที่พูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ ซี โอ เอ เป็นยังไง ควรมี พี เอช เท่าไหร่ สีอะไร ถ้าคุณต้องระมัดระวังนะ ถ้าคุณเจอที่ไม่ใช่อะไรว่าของปลอมแล้ว เจ เค เอ็กซ์ Lab จะมีสีสันเยอะ Grevich ก็ผมว่าก็มีสีสันนะ ราคาขายปลีกตามฉลากสคบจะเขียนว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จาก Eve and Boy สามร้อยเก้าสิบ เฮ้ย เมื่อก่อนถูกกว่านี้อีกนะ ต่อมานะอันที่สองที่ผมซื้อจาก Eve and Boy คือ Skintific มีฉลากภาษาไทยนะ Skintific เป็นยี่ห้อของจีน ผลิตโดยจีนเลย Made in พี อาร์ ซี อ่ะ คุณลองดู เขาจะเขียนว่า พี อาร์ ซี เขาจะไม่เขียนว่า made in China เพราะเวลาอะไรก็ตามที่เขียนว่า made in China ก็ perception ของคนมันก็จะไม่โอเค ถ้าเป็นบริษัทใหญ่สั่งทำมันดี ไม่ได้บอกว่า Skintific ไม่ดีนะ Skintific ขายดี ทำการตลาดที่อินโดนีเซียด้วย พยายามจะบอกว่าเป็นของอินโดนีเซียไม่ควรอ่ะ พยายามจะบอกว่ามัน made in Indonesia แต่พอคนแฉออกไปครับ มันก็จะเห็นว่ามันคือ made in China ต่อมานะครับ The Ordinary นะฮะ ก็อีกเจ้าหนึ่งเจ้าหัวแถวเลย ก็มีฉลากสคบ มันเขียนว่า สามร้อยเจ็ดสิบ ผมซื้อจริง สามร้อยเจ็ดสิบ เออ รา <laughs> คาตรงอ่ะ โอเค ดีซีมนะครับ ก็คือเป็นบริษัท original มัน แล้วก็สุดท้ายโดน L'Oreal take มันขายดีจน L'Oreal take สิบ กว่าปีเลย ส่วนประกอบเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ niacinamide ผสมกับ zinc ต่อราวแลบ อันนี้ยอดขายมันดีเห็นเขารีวิวกันดีมาก ก็ผมไม่รู้จักครับ แต่ดูแล้ววนไปวนมา เอ๊ะ มันมีภาษาเกาหลี เป็นของเกาหลีหรือเปล่า ผลิตด้วย Kolmar Korea ประเทศเกาหลีใต้ ของเกาหลีนี่แหละครับ จากส่วนผสมไม่ได้ใช้ตัวน้ำเปล่านะฮะ เขาใช้เอ่อ water ของของสมุนไพรเนาะ ผมไม่รู้จักมันคืออะไร เดี๋ยวขอเช็คก่อนครับ ตัวนี้นะครับ มันคือ Seaberry นี่เอง มันมีที่ประเทศเกาหลีเยอะเหรอ ในส่วนประกอบของ Round Lab ก็คือแทนที่จะใช้น้ำเปล่าในการผสมเขาใช้น้ำของตัวนี้แทน ก็จะเป็น extract ก็เป็นไอเดียที่ดีนะฮะ เป็นสมุนไพรที่ดี หมายถึงในการด้านการผลิต innovation นะ ผมว่าแทนที่คุณจะทิ้งอ่ะเดี๋ยวก็เอามานี้ไปผลิต ก็อาจจะมีต้นทุนเพิ่ม เพราะว่าจริงๆอ่ะน้ำเปล่าอ่ะ ดี ไอ กิโลนึงประมาณสัก ยี่สิบ บาท ถ้าเขาตีคร่าวๆเนาะ แต่น้ำตัวนี้อาจจะสักร้อยกว่าบาทครับ ถ้าเขาเขา process เองก็อาจจะถูกกว่านั้นครับ อันสุดท้ายนะครับที่ผมเอามาจาก Eve and Boy เนาะเป็น Glad to Glow Glad to Glow Pomegranate Niacinamide Power Bright Serum ผลิตกวางโจวนะครับ เป็นของจีนเนาะผมรู้จักแล้ว อันนี้ฉลากสคบนะฮะ คือที่อินโดนีเซียก็มีคนบอกกัน เพราะว่าอินโดเป็นตลาดใหญ่ของอาเซียนเนาะ จีนก็พยายามจะตีแหละสองสามแบรนด์ใหญ่ที่เขาพยายามจะตีตลาดอินโดนีเซียเหมือนกันก็คือ Glad to Glow เป็นหนึ่งในนี้ ผมเคยอ่านเคยสำรวจตลาดอยู่ Skintific เป็นเจ้าที่ตีอินโด สำเร็จ แต่ว่าตอน Skintific ตีอินโดอ่ะ Skintific ก็จะอ้างว่าผลิตจากอินโดนีเซียและ made by อินโดนีเซียด้วย ก็เลยเกิดเป็นกระแสคนซื้อที่จริง Skintific ไม่ใช่ของอินโดนีเซีย ไอคนที่เขาจ้างให้ออกข่าวออกสื่อว่าเป็น founder จริงๆ เป็นแค่หน้าม้าที่อินโดนีเซียด้วยซ้ำที่ไทยทำแบบนี้ไม่ได้ไง ตลาดไทยมันแข่งขันดุเดือดกว่า Skintific กับฝั่งจีนก็เลยต้องเล่นราคาและเอาเงินที่มีไปถมตลาด ผมไม่ได้บอกว่าสินค้าไม่ดี ผมมั่นใจว่าสองอย่างนี้ดีแน่นอน เพราะว่าอะไรก็ตามที่จีนเขาทำเองเพื่อขายเองอ่ะมักจะดี แต่ถ้าเขาทำแล้วให้คนอื่นขาย หรือทำเพื่อลดต้นทุนอ่ะมีปัญหาแน่ๆ รอบนี้ที่ซื้อมาก็จะได้มีประมาณสัก สิบหก ตัวที่เป็นของ niacinamide เดี๋ยวผมอยากลองรีวิวเนื้อไอตัว niacinamide ว่ามันเป็นยังไงในแต่ละยี่ห้อ ส่วนวิธีการรีวิวจะรีวิวยังไงผมไม่ทราบ ผมจะรีวิวทาหน้าที่หน้ากล้องแบบนี้หรือเปล่าผมยังไม่ทราบเลย ก็มีอีกตัวหนึ่งที่จะรีวิวนะฮะ ก็จะเป็นของ Cos เอ็ม ดี นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ niacinamide บวก zinc นะฮะ zinc พี ซี เอ ก็จะเป็นขวด dropper นี่แหละฮะ ฉลากสคบมีใต้กันใต้เนาะเดี๋ยวเวลารีวิวผมจะรีวิวให้หมดครบเซตเนาะก็ไม่ได้บอกว่าของผมของดีแหละ ก็คือโรงงานเราผลิตเอง มีทดสอบผิวหนังอะไรด้วย ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ niacinamide จริงๆก็แกะสูตรจากของ The Ordinary นี่แหละ The Ordinary เป็นเจ้าตลาด ผมมั่นใจว่าทุกคนที่ไป refer ก็ต้อง refer ตาม The Ordinary อยู่แล้ว มันเป็นเจ้าตลาดจริงๆ สิบ กว่าปีก่อนมา เวชสำอางแนวนี้ The Ordinary เป็นผู้นำตลาดเลยฮะ เวลารีวิวพวก niacinamide พวกนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวไอ้ตัวนี้ไปด้วย ก็จะเป็นของของ CosMD ผมจะรีวิวไปด้วย ก็จะเป็นรีวิวรีวิวเนื้อสรรพคุณคงไม่รีวิว เพราะผมมั่นใจว่าทุกคนน่ะมองว่าดี เดี๋ยวจะดูแค่ตัวสีตัว feeling ตามความชอบของผม เพราะจริงๆผมเป็นผู้ชาย ผมชอบที่อะไรที่เบาไม่ได้เหนียวเหนอะหนะแล้วก็มาเก็บเป็น feedback ไว้แล้วกันสำหรับใครที่เป็นสายที่อยากทำแบรนด์หรือสายโรงงานที่มาดูผมอะมองว่าเฮ้ยฉันต้องพัฒนาไปทางไหนถือว่าผมทำ product survey ให้แล้วกันว่าเฮ้ยผมเทียบยังไง อันนี้ขายดี อันนี้ต้นทุนเท่าไหร่ packaging แบบนี้น่าใช้น่าอย่างเงี้ยก็จะได้เก็บเป็น refer โรงงานทางผมเองก็จะได้ไป refer ได้ แล้วก็ใครคนอื่นที่มาดูคลิปนี้ก็เอาไป refer ได้ด้วยนะฮะโอเคครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ